สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับคลิปช่วงเย็นๆแบบนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันแล้วก็เชื่อมั่นสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะฮะทั้ง3ลิงก์นี้ครับมากันที่ประเด็นของเซอร์จิมแรดกันบ้างครับมีอะไรน่าสนใจซึ่งมีรายงาน confirm ออกมาจากดิแลนติกนะครับล่าสุดก็มีการ confirm ว่าทางฝั่งของเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่มีการ confirm จากฝั่งของกลุ่มทุนกาตาร์เช่นเดียวกันนะครับถือว่าตอนนี้ตัวเต็งทั้ง2รายทั้ง2กลุ่มทุนเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนกำหนดเส้นตายที่ฝั่งของตระกูลเกลเซอร์เนี่ยมีการวางกันเอาไว้นะครับโดยที่ทางเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยมีความต้องการที่จะนำ Manchester United เนี่ยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดเขามีการเทคโอเวอร์สำเร็จนะครับส่วนในเรื่องของตัวเลขเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับว่ายื่นมาในมูลค่าเท่าไหร่กันนะครับทางฝั่งของกาตาร์เนี่ยประมาณ 4.5 พันล้านประมาณนั้นนะครับแต่ว่าฝั่งของเซอร์จิมเนี่ยยังไม่ชัดเจนบางสื่อก็บอกว่าประมาณ 3.5 4 หรือว่า 4.5 เท่ากับทางฝั่งกาตาร์เรื่องนั้นก็รอติดตามกันดูต่อไปนะครับแต่ว่าผมมองว่าน่าจะใกล้เคียงกันสำหรับฝั่งของเซอร์จิมนะครับแล้วก็แฟนบอลทางฝั่งอังกฤษเนี่ยค่อนข้างหนุนเซอร์จิมเป็นพิเศษด้วยนะครับเพราะว่าเป็นคนอังกฤษด้วยนะแล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นแฟนบอลตัวยงของ Manchester United นะครับก็จะมีความคล้ายกับทางฝั่งกาตาร์นั่นแหละที่ทางฝั่งกาตาร์เขาก็เป็นแฟนบอลตัวยงของ Manchester United เหมือนกันนะครับส่วนข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็จะโยงมาในเรื่องของการกู้ยืมนะครับมันจะมีประเด็นเกี่ยวกับท่านเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยไปยืมเงินแล้วก็มาซื้อสโมสรแมนยูแล้วก็ทำให้แฟนผีส่วนใหญ่เนี่ยกังวลว่ายืมเงินมาแล้วก็มาซื้อแมนยูจากนั้นเนี่ยแมนยูจะเป็นหนี้ในลำดับต่อไปหรือเปล่าเหมือนกับตอนที่เกลเซอร์เนี่ยมีการเทคโอเวอร์แมนยูเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะฮะเกลเซอร์ก็แบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับหนี้เนี่ยแล้วก็เซอร์จิมก็จะทำแบบเดียวกันหรือเปล่าซึ่งต้องบอกว่ามันไม่น่าจะใช่แบบนั้นนะครับเดียนติบอกว่าทางเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยยืมเงินก็จริงแต่ว่าจะเป็นการยืมเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับคือแบบโอเคเทคโอเวอร์ได้สมมติว่าเทคโอเวอร์ได้ปุ๊บสโมสรจะไม่มีหนี้หนี้จะตกอยู่ที่ตัวของเขาเองนะครับหรือว่ากลุ่ม Ineos นั่นแหละนะฮะจะเป็นคนชำระหนี้ส่วนตัวนะครับโดยที่จะไม่นำหนี้ก้อนนี้ในการยืมมาเนี่ยก่อนที่จะเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูเนี่ยมาใส่สโมสรด้วยนะครับมันคนละส่วนกันคนละกระเป๋ากันแล้วกันแยกกันให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความกังวลจุดนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าทางเซอร์จิมเขาแยกกระเป๋าแล้วเรียบร้อยนะครับเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะส่วนข้อมูลคร่าวๆจากเทเลกราฟครับก็มีการระบุกันออกมานะครับว่าเซอร์จิมเนี่ยเขา มองเรื่องของการบริหารทีมแบบระยะยาวนะครับแล้วก็เตรียมที่จะกำหนดมาตรฐานสำหรับแนวทางการนำทีมให้สโมสรแมนยูเนี่ยก้าวหน้าพัฒนาการอย่างไรก็ว่ากันไปแบบระยะยาวนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเขาเป็นคนอังกฤษด้วยเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือจุดนี้มันจะได้รับกำลังใจจากแฟนผีทางฝั่งอังกฤษเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปอ่ะดูผลโหวตจาก The Atlantic นะที่ The Atlantic เนี่ยเขามีการจัดผลโหวตกันออกมาซึ่งผลโหวตของเซอร์จิมเนี่ยเยอะมากกว่ากลุ่มทุนอื่นๆเป็นอย่างมากจุดนี้น่าสนใจเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับคนที่กำหนดเส้นทางการเทคโอเวอร์ก็คือตระกูลเกลเซอร์นะครับเราก็ต้องมารอดูกันอีกรอบหนึ่งว่าจะทำตามเสียงแฟนบอลฝั่งอังกฤษหรือเปล่าหรือว่าจะมีการมองในจุดที่ใครยื่นเงินโอเคกว่าก็ได้ไปนะครับแต่นโยบายเนี่ยผมมองว่ามันดีทั้งคู่นะผมมองอย่างนั้นเลยนะครับทางฝั่งเซอร์จิมเองก็มีแนวทางที่ชัดเจนทางฝั่งของชีกาตาเนี่ยนโยบายเนี่ยชัดเจนมากครับคือแบบมาปุ๊บต้องไม่มีหนี้แถมทั้งก็ไม่ต้องการเอาหนี้มาใส่สโมสรด้วยต้องเคลียร์หนี้ให้แบบ 100% พัฒนาทางด้านต่างๆทุกชุดแล้วก็รอบสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในเมืองแมนเชสเตอร์อะไรต่างๆมันก็น่าสนใจทั้งคู่แหละนะครับผมว่าได้ใครก็ดีนะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องยากจริงๆที่จะตัดสินนะแต่ผมมองว่าโอเคทั้งคู่นะครับส่วนทางฝั่งของเกลเซอร์นะครับก็มีข้อมูลจากสกายปอร์ตมีการระบุว่าทางตระกูลเกลเซอร์จะไม่ยอมรับข้อตกลงแบบง่ายๆนะครับถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้เงินจำนวนที่สูงสุดตามที่พวกเขาต้องการนะครับก็คือพวกเขาเนี่ยจะไม่ไปไหนแหละถ้าเกิดแบบสมมติว่าตั้งเรื่องของเม็ดเงินอยู่ที่ 6,000 ล้านปอนด์ซึ่งถ้าเกิดยังไม่ใกล้เคียงหรือยังไม่ได้ในระดับที่ประมาณนี้นะครับเขาก็จะไม่ไปไหนอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนเงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกนะครับต้องยื่นอย่างไรก็ได้ให้มันลงตัวนะครับทีนี้มันก็จะเกิดความกังวลนะครับถ้าทางฝั่งของเซอร์จิมท่านชีกาต้ามองว่าราคาขนาดนี้มันสูงเกินไปแล้วเกิดพวกเขายอมถอยล่ะโหหนักเหมือนกันนะจุดนั้นนะครับเกลเซอร์เองก็เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเขาก็ไม่แคร์อยู่แล้วเขาไม่ค่อยแคร์แฟนบอลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่เป็นจุดสำคัญมากๆเรื่องของเม็ดเงินนะครับมันก็เป็นข้อกังวลแล้วกันนะฮะส่วนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากสื่ออังกฤษอื่นๆเนี่ย ก็ได้มีการให้เหตุผลนั่นแหละนะครับว่าทำไมทางกลุ่มทุนในหลายกลุ่มทุนเนี่ยเขาถึงเต็มที่ได้ประมาณ 4.5 พันล้านปอนด์นะครับไม่เกิน 5,000 ล้านปอนด์ซึ่งเราเนี่ยก็อย่าลืมแล้วกันนะครับว่าเรื่องของเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์เนี่ยมันเยอะพอสมควรแล้วถูกไหมครับ 4.5 พันล้านปอนด์เนี่ยหรือว่าไม่เกิน 5,000 ล้านปอนด์เนี่ยถือว่ามหาศาลแล้วนะคุณต้องคิดถึงเรื่องของการพอเทคโอเวอร์เสร็จปุ๊บคุณต้องมีรายจ่ายเกี่ยวกับการอัปเกรดภายในสโมสรอีกนะครับรวมไปถึงบริเวณรอบข้างสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอะไรต่างๆที่คุณวางนโยบายหรือว่าพัฒนาในส่วนต่างๆนะครับนี่แหละมันก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นคำตอบว่าทำไมราคามันต้องอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ สูงจนเกินไปของทั้งฝั่งของกาตาร์แล้วก็ฝั่งของเซอร์จิมที่มีการมองกันออกมานะครับถ้าเกิดคุณพุ่งไปประมาณ 6,000 ล้านปอนด์เนี่ยนะฮะแล้วไหนจะมีการอัปเกรดเพิ่มเติมอีกเกี่ยวกับการปรับปรุงสนามการปรับปรุงสโมสรอีกพันกว่าล้านมันก็บานปลายครับ 7,000 8,000 ล้านปอนด์ก็ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยเบื้องต้น 4.5 ก่อนนะครับเป็นการเทคโอเวอร์แล้วก็เอาเงินประมาณอีก 1,000 ถึง 2,000 ล้านปอนด์เนี่ยไปอัปเกรดสโมสรเนี่ยมันก็น่าจะมีการหมุนเวียนเรื่องของเม็ดเงินหรือว่าพูดคุยในเรื่องของเม็ดเงินภาพรวมเนี่ยที่โอเคมากกว่านะครับนี่คือเหตุผลสำคัญแล้วกันนะครับซึ่งเราจะคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการยื่นซื้อสโมสรอย่างเดียวไม่ได้นะครับแล้วก็เรื่องของการบิดเงินจำนวนเงินการเทคโอเวอร์เนี่ยมันต้องมีการพูดคุยกันอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเม็ดเงินหลายต่อหลายครั้งแหละนะครับหลังจากนี้นะฮะเพราะว่าเม็ดเงินดังกล่าวเนี่ยมันยังไม่นิ่งเราทราบกันดีนะครับเพราะว่าเรื่องหนึ่งก็คือเม็ดเงินที่ทั้งสองฝั่งยื่นไปเนี่ยยังไม่ตรงกับสิ่งที่ทางตระกูลเกลเซอร์เนี่ยต้องการนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการขยับเม็ดเงินขึ้นเม็ดเงินลงเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายต่อหลายครั้งนะครับหลังจากนี้อาจจะมีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะว่าตัวเลขจะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการพูดคุยกันอยู่นะครับในตอนนี้นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ